สวัสดีค่ะ นี่คือสื่อสารคดีชุดโครงงานการศึกษาแนวทางอนุรักษ์ราชินีไม้น้ำพลับพลึงธาร พันไม้บัญชีแดงเสี่ยงสูญพันธุ์ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสื่อสารคดีฉบับวิดีโอ เพื่อให้ท่านนะคะได้รับชมสถานที่ตั้งของพลับพลึงธาร ที่นี่ก็จะตั้งอยู่ที่จุดชมพลับพลึงธารสวนตาเลื่อนตำบลคุระอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เชิญรับชมรับฟังสื่อวิดีโอได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูแหล่งของพลับพลึงธารนะคะ ที่ว่าอยู่ตามสายน้ำนะคะ ซึ่งมาตอนนี้นะคะก็จะยังไม่ได้ออกดอกเต็มที่ค่ะ ก็จะยังเป็นต้นอยู่นะคะ
ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
เป็นป่านะคะ
ก็จะเป็น
แล้วก็
สายน้ำพระพุทธา
จะมีพลับพลึงธารนะคะ อยู่เป็นละแวกค่ะ
ตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะนี่นี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปที่ศาลาพลับพลึงธารค่ะ เพื่อไปพบกับตาเลื่อนมีแสงนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นเอ่อศูนย์พัฒเอ่อเป็นอนุรักษ์นะคะพระพึงธารนะคะนั่นก็คือเอ่อคลองตาเลื่อนค่ะ มีแสงนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าพระพึงธารนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาดูชัดๆได้เลยค่ะนี่ค่ะพระพึงธารนี่มีแนวแบบว่าจะพอไหมคะหรือว่าปล่อยมันขึ้นตามธรรมชาติพวก
อ่า มือก้อนโผมือไม่มาที่โผไอ้นายโผมั่งก็มาเอาไปมั่งได้มั่งถึง
พอยาผมพอยา
อืม
ดักผงพางเวลาหน้าเดะหน้าเดะหน้าเล็ดนั่นนะเอาผงพางดักไว้ข้างหลังต้องข้าวที่ถึงผงพางนั่นนี่
อ่า
ถึงอาจารย์ชักกับน้องไอ้นั่นเนี่ยผ่ามาว่านข้างบนหรือบนเปลือมันเหาะแน่นเจ๊กๆเลยเพราะได้ลูก
นี่นี่นี่หมาว่าเพื่อนเนี่ย
เล็ดมันมาพอเล็ดออกมาถึงมันเหาะตามตามโคลงไปปือไปปือมันก็แน่นเองเลย
อืม
เจ็ดวันตรงวันเป็นตัวนอนเต็มหมดแล้ว แต่ตัวนอนนั่นไม่คัน
อืม
เรายายเอามือไปยิบบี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 
มากันไหมเรื่องกันไหมกัน
เป็นตัวนอนดำดำดำนะบีไม่มือได้ไม่คันไม่เปื่อย
ไม่ได้ฉีดยาได้ใช่ไหมนะคะตาแต่ว่า
ไม่ไม่ฉีดยาไรรู้ไม่ได้เอายาไรฉีด
อืม อืม ปล่อยธรรมชาติ
นั่นแน่นอนจะว่าเก็บใส่ถุงถ้ามามาเองก็เก็บนอนใส่ถุงเก็บนอนใส่ถุง
เก็บนอนใส่ถุง
จ้าเก็บนอนใส่ถุงเหมือนกับแมงหมดว่านั่นเวลาหน้าไปโหว่าหน้าไรหน้าโหใครมันบินตามต้นโหเต็มมันเฉยควานกินข้างในหมดอ่ะ
อ๋อ อ่า
แต่นี่มันมาวางเคยกับ หลับพึงทานโตผักพึงทาน
ช่วงนี้ฝนตกกันเนาะ
ครับครับ
นี่ก็ดื่มมามั่งเลยนี่นอนวันนั้นยายเห็นดื่มมี
อืม
ฟังทำ
ซึ่งการกำจัดก็คือยายเอายิบเหรอคะ
แกเก็บใส่ตุ้งเก็บใส่ตุ้ง
ยิบอ๋อ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น
ไม่ได้ฉีดยาฉีดได้เลย
แกไม่ตันมือแล้วผม
เพราะว่าเก็บต้องเก็บกลางคืน
อืม
บางทีหยิบที่มันเร็วนะผมมันเห็นมองเบ็ดมันบินไปชุ่งเลยไอตัวตัวนั้นนั้น
อืม อืม
มันมาหวังก็เย
ตัวแม่แกวางเคยเห็นพรึบเดียวเลยพรุนแล้ว
อืม
มันเร็วเมื่อกับไม่พี่เชื่อแต่ตัวเยอะๆตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี
ต่อไปนะคะ คุณยายก็จะพาไปดูหัวของพลับพลึงธารนะคะ
ไอ้ ง่วงนะคะเรียกว่าอืม
หัวของปีนี้
อืม
นี่หัวของปีนี้
อื
นี่หัวของปีนี้โลนี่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 ปีเดียว นี่ของปีเร็วนะ
อืม
นี่หัวของปีเร็วนี่เอาเอาหายหัวของปีเร็วมันเป็นงูเลย
อันนี้คือหัวของพระเป็นชานนะครับ
โอ้ตายแล้วนอนขึ้นเจ็บๆเลยอะ
ลักษณะเหมือนหัวหอม
ค่ะหัวหัวของพระพึงทานนะคะ อันนี้ของปีนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนหัวหอมอะค่ะ หัวเล็กๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบก็จะยาวนะคะ โอเคค่ะ